สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาคุณแม่เลี้ยนเนาะคะเนาะ งวดก่อนคุณแม่เลี้ยนบอก87ก็ถือว่าพลาดนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะเลขออก867แต่ว่าคุณแม่เลี้ยนบอก87ก็ผิดนำไปเส้น เพิ่นก่อนนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ทองมีสามดาวได้ยินข่าวว่าคุณแม่เลี้ยนฝันดีแหละค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าขี่รถไปเลาะไปเที่ยว ขี่รถไปเลาะไปเที่ยว ไปเห็นเขากำลัง ขุดบักถั่วดินขุดบักถั่วดิน คุณแม่เลี้ยนก็เขาไปหาไปขอซื้อนำได้กินหวานแห้งคุณแม่เลี้ยนว่าได้กินบักถั่วดินนำสิเป็นเลขดีหรือเด็ดตัวใดก็ไปฟังมาพร้อมกันเนาะค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะกับไปเบิ่งคลิปของคุณแม่เลี้ยนพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้า
โอ้หวดว่าหันนี่ก็
ค่ะ
โอ้ย
FC ครับขนแตกเบิดนำ
เสีย
หลายเติบ
เด่นคือกันแล้ว
มันเป็นแนวใดคุณแม่คือนิดหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
เออมันเสียเส้นแฮงมันเป็นน้ำไปเลี้ยงบ่เห็นเพิ่นพากันกินแซวๆอยู่
บ่
ย่านแม่นตัวนี้ล่ะพาไปเลี้ยงล่ะ บัดนี้บ่ไปเลี้ยงหัวมันก่อนเด้อบัดนี้
เนาะ
บ่เคยพลาดจักเทื่อใดผันมีแต่ถืกแต่ถืกตลอดได้
ครับ
ผันเลขนี่ บ่เคยพลาดจักเทื่อแต่ว่างวดนี้นี่มั่นใจแห้งเด้อ
ครับ
มั่นใจแห้งงวดนี้
ฝันใหม่บ่คุณแม่
งวดนี้ฝันเมื่อคืนนี่แล้ว
โอ้ฝันว่าจังไดน้อคุณแม่เว้าให้
ฝันว่าอันนั้นขี่รถไปเที่ยวกับผัวนี่ล่ะขี่ไปเที่ยวเรื่อยๆเรื่อยๆขี่ไปแล้วก็ไปพ้อเพิ่นกำลังลกบักทั่วดินอยู่ในงานหน้าเขียว
ครับ ครับ
เพิ่นก็สั่นขี้ดินใส่ในหัวมันออกโอ้ยคืออยากบักทั่วดินเด้ว่ะ
ครับ
ก็เลยย่างไปหาเพิ่นมีเฒ่าผู้หญิงดอกแม่ใหญ่ผู้หญิงน่ะเพิ่นดกอยู่สองสามคนนี่ล่ะกับลูกเพิ่น
ครับ
กับลูกสาวเพิ่นก็เลยไปถามเพิ่น ว่าสิเจ้าสิขายบ่บักทั่วดินนี่ว่าอยากไปต้มว่าขายแล้วว่า
ครับ ครับ
ขายเท่าไดอันโลหนึง เท่าไดล่ะโลจักบาท เราว่าโล40เราว่า เสียจักโลเราว่าเราถาม เอา2 โล2 โลกะ80 บาทเด้อเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่ามั่นใจแห้งงวดนี้มั่นใจอยู่
ครับ ฝันมื้อใดนี่คุณแม่
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
เออ
กิโลละ40บาทเอา2โลบ่
กิโลละ40 บาทเสียวจักโลเพิ่นว่าเอา2 โล2 โลกะ180เด้อเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าก็ว่ามั่นใจคักอยู่เด้
อืม
มั่นใจอยู่ว่าจะสิซื้ออยู่คือกันน่ะงวดนั้นโอ้ยซื้อ86แล้วคักแห้งกับ36
สิซื้อตัวใด งวดว่างหันนั่นบ่
เออ ซื้อเบิดหลายแห้งคือกันงวดนี้สิแก้มือใหม่คือกันล่ะ
ครับครับ ครับ งวดนี้แก้มือใหม่เด้อครับ
เออบ่เคยผันหลุดจักเทื่อนี่มามีงวดนี่โอ้ยจะแม่นบ่อยากฮอด
ก็ อาจ
เข้ากล้องพุ่นแล้ว มันเสีย
<laughs>
มันเสียแห้งบ่อยากอันนี้
บ่อยากออกฮอด
เออบ่อยากออกฮอดกล้องบ่อยากอันนี้ซ้ำใด
กล้องบ่ ครับบ่เป็นหยังคุณแม่บ่เป็นหยังหรอกครับมันก็มีเข้ามีหลุด
เออ
ธรรมดาแต่เลขมันก็ใกล้เคียงอยู่
แต่ว่าหน่อยบ่เคยผันหลุดจากเทื่อนี่มามีงวดเดียวนี่โอ้ยเสียอันนี้เลย
แต่ก็อาจสิผิดไปเส้นไปวายเพิ่นก่อน
แต่ ว่างวดนี้นี่มั่นใจอยู่
ครับ
มั่นใจ40กับ80นี่ล่ะเราบอกเต็มเต็ม
4080
แม่น
เลขสามตัวมีบ่คุณแม่
เลขสามโตวก็ว่า2 กิโลเพิ่นว่า2 กิโลก็80 บาทเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ก็ว่า280แล้ว
280
ก็เลขสองโตวก็ซื้อเอาที่4080
ครับโอ้4080กับ 280เนาะครับเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่น
บัดทีนี้
ก็ว่ามั่นใจแห้งอยู่หวดนี่
ได้เอาถั่วไปต้มบ่บาดนี้
โอ้ยเพิ่นบอกให้ซิมเบิงแล้วก็ซิมแล้วแกซิมเบิง
เพิ่นต้มแล้วบ่หรือจั่งใดต้มกะ
บ่ทันได้ต้มแล้วแกเบิงในหั่นแล้วในงานหน้าให้หน้าเพิ่นแล้ว
โอ้ แกะสดๆเลย
แกสดๆแกกินอยู่หั่นเลยแล้ว
โอ้ครับๆๆๆ
แกกินหลายเม็ดอยู่เออเออแซ่บหวานดีอยู่ว่าเอาเอาว่ะ
อืม ครับก็เลยซื้อมา2โล
ก็เลยซื้อมาสองถุง
2ถุง
เออสองถุง80 บาท
2ถุง80บาทครับท่านผู้ชม
เออ
ก็ฟังเบิ่งเด้อครับเนาะกับแม่เลียนครับ บัดนี้จั่งใดอีกต่อครับคุณแม่
ก็อันนี้แล้วก็ได้แล้วก็พากันมาแล้ว พากันมาเฮือน
ครับ
โดนเติบอยู่ดอกเพิ่นจะคอยไปหับจักเพิ่นมาแต่ไส
ครับ
กวนกระเด็นขี่รถเพิ่นขี่รถขาวเพิ่น
ครับ
รถขาวเพิ่นก็หมายเลขรถเพิ่นกับ81บ่หรือ18เลขรถขาวเพิ่น
บ่
คันเพิ่นพาขี่ไป
81หรือ 181หรือ18ล่ะ
หนึ่ง
81บ่
18บ่
โอ้18บ่ครับ
เลขท้ายรถเพิ่นน่ะ
โอ้ครับๆเลขทะเบียนรถ18 เด้อครับท่านผู้ชม
เออ เลขทะเบียนรถเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นพาขี่ล่องไปซื้อ
โอ้ค่าขี่ไปหาซื้อหาเลาะนั่นนะ
เออพาขี่ไปหาหลอก
ครับ บัดนี้ฝันจั่งใดอีกครับบัดนี้
ก็พากันไปพุ่นแล้วพากันขี่รถได้แล้วก็พากันเมื่อ ก็ว่าเมื่อก็จะว่าจังไรดอกพากันลงเรือบ่บัดนี้ จอดรถไว้ผัด ลงไปว่าสิไปหาปลา
ครับ
ไป ลงเรือกันทั้งลูกทั้งเต้าล่ะพาไป
ขี่เรือ
ขี่เรือไปบัดนี้ก็
โอ้
เรือน่ะผัดเป็นสีขวม สิจมน้ำลงผัดนี้ก็คือบ่จมบัดนี้มันกดว่ามันมีอันนั้นอีหยังเพิ่นนั่น
อ้อ
อันนั้นอยู่อันนี้รถโอ้ยบ่จมบ่จมบ่จมดอกเพิ่นว่าเพิ่นก็ เรือน่ะก็ขึ้นโปดขึ้นทั้งน้ำบัดนี้ก็พากันขึ้นพัง
ครับ
พากันขึ้นพังได้ก็มา มาเฮือน
โอ้ครับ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  ก็เอาเลขซื้อบักถั่วดินนี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
ก็ซื้อบักถั่วดินนี่แล้วก็ว่าสิซื้อตัวนี้แล้ว
อืม ครับ
เพิ่นก็บอกคักหล่นโล40 บาทเพิ่นว่า
ครับ
ก็ถามเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นถามอันเจ้าสิเอาจักโล เอา2 โล2 โลกับ80 บาทเด้อเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอก
ก็เอา80กับ40นี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น80กับ40 280
กับ 280อัน
ซื้อกลับไปกลับมาเอา
ครับครับครับอันผีเจ้าที่เจ้าทาง ได้มาเข้าฝันอีกบ่คุณแม่
บ่
หายเลย
เออ หายมิดเลยแม่นเพิ่นได้กินหน่อยๆเนี่ยเพิ่นไปแล้วได้กินแล้วละล่นเว้ย
โอ้
ไปน้ำแสงเทียนไปยังไปกินอีกอยู่ไห้หอดอันนี้
มาตุอืม
เอาหอดเนื้อหอดหยังไห้
อืม
บ่ได้เข้าฝันเลยบัดนี้
มาตั๋วกินเนาะแนวนี้เนาะ
เอ้ยมาตัวคักตัวแน่
เอ
ไป้เลี้ยงหัวมันจะเกลือดอก
ย ครับครับครับคุณแม่ก็เอาตัวนี้ล่ะเนาะครับไปแก้มือเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
แต่ว่ามั่นใจอยู่ตัวนี้นี่มัน
อืม
ฝันเต็มๆนะ
มั่นใจทั้ง
ฝันว่าแม่ใหญ่ผู้เฒ่าแล้วบอก
ผู้เฒ่าบ่ครับ
เฒ่าผู้ยิ่งแล้วบอก
โอ้ผู้เฒ่าผู้หญิง
เออกับลูกสาวเล่าลูกสาวเล่ากับอันนี้ดอก แล้วก็เก็บเก็บเก็บปิดปิดปิดขายให้
เป็นผีบ่ เป็นผีบ่คุณแม่หรือคน
โอ้ยบ่มีดอกบ่เคยเห็น แต่ว่าก็สิผีนั่นล่ะ
อืมเป็นผู้เฒ่า
แต่ว่าเออเป็นผู้เฒ่ากับคนเฮานี่ล่ะแต่ว่าหังบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ
อืม ครับครับครับ
เฒ่าแม่ใหญ่น่ะ
อืมก็สิเป็นผีนั่นแหล้วครับถ้าแนวนี้เนาะ
เออแม่ใหญ่เออแม่ใหญ่ขายให้
สิเป็นผีเพิ่นสิโตนมาบอกว่าจักคืองวดว่างหั้นมันก็ผิดพลาดไปหลายเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้แต่ว่าสูงวดเข่าเต็มเต็มสามโตกับเข่าสองโตกับเข่ามาหลุดเสียหลักแห้งงวดนี่ยังวะ
เออโอ้ครับครับ มันผิดไปเส้นเหล้าขาวแล้วก็อาหารการกินนี่ล่ะคุณแม่
เออนั่นล่ะเฉพาะตีผันย่ำ อันนั้นมือใหม่มาผันว่าน้ำแสงเทียนไปเห็นเพิ่นพากันกินแซวแซวอยู่
ครับ
เพิ่นว่าเอาให้เล่าแน่เอาให้เล่าแน่เพิ่นว่าใส่ถุงให้
อัน ครับ
มันเป็นน้ำตัวนี้น่ะ
ส่วนมาก ครับ ส่วนมากนี่ ที่บ่าวแอมเราทงไปนี่ เกี่ยวแก่กับฝันคันถ้าเอาของเอาเครื่องเซ่นไหว้ ไปเซ่นไปเลี้ยงล่ะ เลขจะหลุดทันทีครับ
อืม
แค่แน่แต่บ่ให้กินนะครับ
หมู่เพิ่นก็บอกอยู่ว่ามึงสิไปเลี้ยงอิหยังไว้แท้ผัวก็ว่าไปเลี้ยงมันเฮ็ดหยังไว้อะแท้เราก็ว่าอยู่
เออนั่นล่ะ
ก็ว่าเพิ่นอยากแห้งอยากแห้งล่ะเนาะก็บ่อันนี้โอ้ยเออ
<laughs> ก็ว่าอยากแห้งกับคุณแม่ก็ฟ้าวใครอยู่บ่ซื้อหัวหมูไปอีก
เอ้ยมันจบทันทีเลยแล้ว
เออครับครับครับเนาะ
บัดนี้สิจำไว้เลยบัดนี้
บาดนี้ก็บ่ต้องไปเซ่นไปหยังอีก
เอ้ยบ่เอาแล้วบัดนี้
ครับครับครับ อาจสิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยายผู้เฒ่าหรือผีผู้เฒ่า สงสารที่โตนมาเข้าฝันก็ได้
เด็ก เด็ก เออ
มาบอกเลขตัวนี้
ผู้เฒ่าได้
ครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นมาบอก
ครับ
บักตัวดินโลละ40 บาทว่า 2 กิโลก็80เด้อเพิ่นว่า
อืม ครับ คันถ้าออก280หรือ8040เนี่ยก็จั่งทำบุญเนาะคุณแม่เนาะ จั่งทำบุญให้เพิ่นเนาะ
บ่เว้าหัวมันดอกเรื่องทำบุญน่ะ
เออให้ถูกซะก่อนซั้นนะ
เออ
ครับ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 
บ่เกี่ยวของแล้วบัดนี้เรื่องจังซั่น
ครับครับ ครับ
คันมาบอกถูกอีหลีก็จั่งค่อยสิ ไปให้กินให้ยา
ครับครับจังเอาไปให้กิน
เออ
ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่เลียนหลายๆครับ
เออ
ที่ให้สองตัวเบาแอมเราทงเอาไปฝาก FC เนาะครับเนาะท่านผู้ชมก็แก้มือใหม่งวดนี้67คุณแม่เราบอก787กับ3ตัวกับเป็นตัวใดของคุณแม่
อันนั้น
832
832
832เนาะครับเนาะโอ้ก็ผิดพลาดก็บ่เป็นหยังครับก็ให้กำลังใจแม่เลียนที่เก่าครับ
แต่ว่ากะถือกอยู่ถือก50 บาทอยู่832น่ะมันออกเลขเล่าว
อืม
ซื้อถือกอยู่
โอ้ซื้อเหล้า
เออ
โอ้มันไป
ออกเลขเล่าวมันถือกอยู่ซื้อถือกอยู่ก็ย้อนเออ
ออกเหล้าเนาะ ครับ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 
ก็ได้แน่อยู่
ครับผม ครับแต่เบาแอมเราทงนี่สนับสนุน
ได้50 บาทอยู่
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะคันถ้าท่านผู้ชมมักลาวก็เอาไปจัดครับมักไทยก็จัดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม
สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณแม่เรียนหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่เรียนขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เลี้ยนกับท่านผู้ชม คุณแม่เลี้ยนว่ามั่นใจค่ะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้280 280ก็ตัดหน้าตัดหลังเล่นก็ได้ท่านผู้ชม8228 8008เนาะค่ะเนาะ4080ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1เมษายนพศ2565เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ